ครับ
มีข่าวว่าที่เราไปเปิดตัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เอจะไม่ปลื้มอันนี้จริงไหม
ไม่ไม่ครับพี่เอไม่เคยมาว่าเรื่องนี้เลย
เออหลังที่เราได้พูดไปพี่เอมีการแบบว่าไปพบหน้าพี่เอพบปะอะไรกับพี่เอถูกไหม
ก็ก็มีเจออยู่ครับ ก็มีเจออยู่เป็นปกติฮะ แต่พี่เอก็ไม่ได้เคยว่าอะไรเลยเหมือนเหมือนเรา
แสดงว่าเราก็พาพี่เอรู้จักแนะนำตัวพี่เอเรียบร้อย
ไม่ฮะ
พี่เอรู้ไหมครับเวลาเรามีสาวๆมีอะไรอย่างเงี้ยคุยกัน
ก็จะมีบ้างครับที่พี่เอรู้ก็เป็นเป็นเรื่องปกติครับที่
เออ
เขาไม่ถามไถ่เรื่องสาวๆเรื่องอะไร
ส่วน
เขาไม่ถามเลยครับ
แสดงว่าคนเขาค่อนข้างปล่อยอิสระเราใช่ไหมในการที่
ส่วน
เรื่องคนเลยพี่ชาย
ใช่ครับ ปล่อยพี่เอปล่อยพี่เอไม่เคยห้ามเรื่องเอ่อจะมีแฟนเลยแค่แบบว่าให้มันอยู่ในกรอบให้มันอยู่ในความถูกต้องก็พอแล้วครับ
เออส่วน
กลัวเขาจะตีไหมครับบอกว่ามีแฟนเข้ามาแบบเรตติ้งจะแบบไม่เปรี้ยงไม่อะไรอย่างนี้
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันสิครับ ถ้ามันจะลดก็คงต้องปล่อยมันแล้วแหละครับ
แล้วเราได้มีการคุยกับแฟนเราบ้างไหมครับถึงเรื่องนี้
ก็คุยครับเป็นปกติฮะ
เออเขามีหวั่นใจอะไรไหม
ก็ไม่มีครับไม่มี
เราเริ่มฮอตอย่างนี้เขาเขามีห่วงอะไรอีกไหมคะ
เออ
ไม่มีเลยครับ เข้าใจกันเราคุยกันเราให้ข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
มีข้อตกลงอะไรเอ่ย
อ่ะ
ก็เราทำงานก็คือทำงานครับ
อย่างอาจจะต้องโดนจับตามองบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ จับตามองจากใครฮะ
เราจับตามองเรา
เรากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ ก็จะเป็นธรรมดาครับ ก็เราก็ทำงานปกติไปก็คือ เราไม่ได้คิดว่าจะเราจะไปหาอะไรอยู่แล้ว เราก็เลย ไม่ต้องกลัว
แล้วบอก
ว่าเขาจะมาอะไรเราไงฮะ
แต่บอมชินแล้วแล้วแฟนเราได้ชินกับสื่ออะไรอย่างงี้ไหมครับถ้าถูกจับตามอง
ก็คงต้องชินแล้วล่ะครับอืมก็นานแล้วนะ
เออ
เออ
เขาเขาเคยมีมาพูดบ่นอะไรอย่างนี้ฟังไหมคะเรื่อง
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลยหรือเขาไม่พูดก็ไม่รู้นะเออ
เออ
ครับผม
แสดงว่าเราไว้ใจหรือเชื่อใจกันใช่ไหมครับ
เราเราไว้ใจกันครับ ครับผม
เขามีแอบน้อยใจอะไรอย่างงี้ไหมครับเวลาเราไปทำงานเวลากลับดึกๆอะไรอย่างงี้
มันก็จะเป็นน้อยใจเรื่องอื่นมากกว่า ถ้าทำงานกับดึกเงี้ย เราเราบอกเขาอยู่แล้วว่าเราจะกลับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เรามีการคุยกันตลอดครับ
พี่เอไฟเขียวอย่างนี้จะมีการเปิดตัวให้สื่ออะไรอย่างเงี้ยรู้แบบว่าอย่างงี้ไหม
ยังฮะ
เออ
ครับ
มีวางแผนไหมว่าจะอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
โอ้ยังเลยยังไม่ได้วางแผนยังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้น
ให้สื่อจับจ้องเอาเอง
ทำไมเราถึงยังไม่เปิดตัว
ยังไม่ ไม่รู้ดิเปิดไปทำไมอ่ะเนาะ
ให้ได้เห็นหน้าค่าตากัน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
แสดงว่า happy กับสิ่งที่รักกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเอามาทำอีกเรื่องนึงเหมือนประมาณว่าเด็กในสังกัดพีเอทยอยเริ่มจะออกไปแล้วเรามี
เราเริ่มมี
อืม
หวั่นใจอะไรอย่างงี้บ้างไหม
วัน ไหวไหมบอก
ผมเฉยมากเลยครับ เรื่องนี้ผม เพราะว่าผม ไงล่ะ เหมือนไม่ค่อย พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ
มันเหมือนแบบ
ไม่ได้ค่อยรู้เรื่องกับที่เขาออกไปอะไรกันมากมายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันเหมือนมันมีปัญหาว่าพี่เอโกงโกงค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับสำหรับตัวเราจะเป็นเด็กในสังกัดเขา
ไม่ไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ คนอื่น โดนหรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ตัวผมไม่โดนครับ อืม
แสดงว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็เชื่อใจ
ใจ
ครับครับเราเราคุยกันถ้าถ้าเรามีงานพี่เอเงี้ย
พี่เอ
ผมกับพี่เอก็จะคุยกันตลอดครับ
ส่วนตัวเรามีสัญญาไหม
คนหลายๆคนเหมือนเขาออกไปอย่างเงี้ยเราเขาเราหวั่นไหวไหมครับพี่บอม
ไม่ฮะ
หนักแน่นเหมือนเดิม
สัญญากับพี่เอตอนนี้เหลืออีกประมาณเท่า
ครับ
กี่ปี
ไหร่
ต้าจะ มาณหนึ่งปีครับ
เออ
มี plan อะไรต่อไปไหมคะ
คิดจะต่อ
ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วเป็นเรื่องของอนาคตแล้วครับ
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนเลือกรับงานให้ครับบอมสำหรับตัวอะไรเงี้ยพี่เอเป็นคนสแกนให้
ก็พี่เอพี่เอจะเป็นคนหางานมาให้บ้างครับ แล้วก็จะเป็นพี่ที่ดูแลอยู่ เป็นคนคอยเลือกรับงานให้
ก็ยืนยันเนอะว่าจะยังอยู่สังกัดพี่เออยู่เนาะถึงจะมีเรื่องอะไรอย่างนี้
ก็ก็อยู่ได้เรื่อยๆครับ จนกว่าเขาจะไล่ผมออกเนาะเออ
เออ เรียกว่าตอนตัวเราอยู่กับพี่เอ happy ดี
ก็ happy ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ
โอ